สวัสดีค่ะพบอีกครั้งกับดิฉันหมีแพนด้าน้อย ช่องข่าวภาคใต้ มาอ่านข่าวในวันนี้ เกิดเหตุลอบวางระเบิดสองลูกซ้อนในพื้นที่ อำเภอสุไหงปดี จังหวัดนราธิวาส ทำให้ทหารพรานเสียชีวิตหนึ่งนาย และเจ้าหน้าที่และชาวบ้านได้รับบาดเจ็บอีกหลายคน เมื่อเช้ามืดที่ผ่านมา สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังผู้ก่อเหตุลอบวางระเบิดชาวบ้านที่กำลังจะไปกรีดยาง เจ้าหน้าที่ทหาร ตำรวจและชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดตำรวจตระเวนชายแดน สี่สี่เจ็ด จึงเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ ซึ่งเป็นสวนยางของนางประทุม นักทอง ที่ถูกลอบวางระเบิดได้รับบาดเจ็บสาหัส พร้อมปิดกั้นเส้นทางที่จะเข้าที่เกิดเหตุ ห่างจุดเกิดเหตุวางระเบิดนางประทุมประมาณ สองร้อย เมตร ขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติงาน ผู้ก่อเหตุก็ได้จุดชนวนระเบิดลูกที่สองทำให้เจ้าหน้าที่เสียชีวิตและบาดเจ็บเพิ่มเติมอีกหลายนาย รายละเอียดความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไป สำหรับวันนี้แพนด้าขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด ติดตาม กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจและกดปุ่มกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางช่องด้วยนะคะ